คนเกิดปีขาล ราศีตุล สวัสดีทุกท่านที่เกิดปีขาลและอยู่ในราศีตุล ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้เป็นปีแห่งการตัดสินใจครั้งสำคัญ คนปีขาลที่ปกติเป็นคนใจนักเลง แต่ชาวราศีตุลเป็นคนคิดรอบคอบ ปีนี้คุณจะอยู่ตรงกลางระหว่างหัวใจกับเหตุผล และสิ่งที่คุณเลือกจะเปลี่ยนทิศทางชีวิตไปอีกหลายปี การงาน การงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นปีที่มีทางเลือกเข้ามาให้ตัดสินใจ บางคนอาจลังเลว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ จะเปลี่ยนงานหรืออดทนต่อ ข่าวดีคือ ไม่ว่าคุณเลือกทางไหน ถ้าคิดดีแล้วไม่ผิด ผู้ใหญ่ยังสนับสนุนแต่จะไม่บังคับ เขาจะดูว่าคุณกล้ารับผิดชอบการตัดสินใจของตัวเองหรือไม่ ใครทำงานด้านเจรจา ประสานงาน ศิลปะ ความคิดสร้างสรรค์ การขายหรือออนไลน์ ปีนี้จะเด่นเป็นพิเศษ ข้อควรระวังคือ อย่าเอาใจทุกคน เพราะคุณจะเหนื่อยคนเดียว จำไว้ว่า ปีนี้เลือกให้ชัด ชีวิตจะชัดตาม การเงิน ปีนี้มีเข้ามาหลายทาง แต่ก็มีรั่วหลายจุด คนปีขาลราศีตุลมักใช้เงินเพราะเกรงใจ หรือใช้เพราะอยากให้ทุกคนสบาย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ต้องเริ่มคิดถึงตัวเองมากขึ้น รายได้หลักยังมั่นคง มีเกณฑ์ได้เงินพิเศษจากงานเสริมหรือการช่วยเหลือผู้อื่น แต่ระวังเงินจมจากการค้ำประกัน การให้ยืม หรือการลงทุนเพราะเชื่อใจคนมากเกินไป ถ้าบริหารเงินดี ปลายปีจะเห็นเงินก้อนแบบไม่คาดคิด ความรัก ปีนี้เป็นบททดสอบของความชัดเจน คนมีคู่อาจมีเรื่องให้ต้องคุยกันจริงจัง เรื่องอนาคต เรื่องเงิน หรือเรื่องเวลา ถ้าหลีกเลี่ยง ปัญหาจะค้าง แต่ถ้ากล้าคุย ความสัมพันธ์จะมั่นคงขึ้นมาก คนโสดมีเกณฑ์เจอคนที่เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว อาจเป็นคนที่นิสัยต่างจากคุณ แต่ดึงดูดกันอย่างประหลาด ระวังความรักซ้อนหรือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ปีนี้ถ้ารักต้องรักแบบให้เกียรติตัวเอง อย่ารักเพราะกลัวเหงา โชคลาภ โชคลาภของปีนี้มาเพราะคนอื่นหยิบยื่นให้ อาจได้โชคจากผู้ใหญ่ เพศตรงข้าม หรือคนที่คุณเคยช่วยไว้ในอดีต ลาภลอยมีบ้าง แต่ไม่ควรหวังหนัก วันให้โชคมักมาแบบไม่ตั้งใจ เดินทาง เจอคน หรือพูดคุยบางประโยค แล้วเกิดโอกาสดีตามมา โชคของคุณปีนี้คือเสน่ห์และวาจา สรุปดวงปี สองพันห้าร้ หกสิบเก้า ปีนี้ไม่ใช่ปีของการฝืน ไม่ใช่ปีของการทน แต่เป็นปีของการเลือกในสิ่งที่สมดุลกับหัวใจตัวเอง ถ้าคุณกล้าตัดสินใจและยืนในจุดที่คุณเชื่อ ชีวิตจะพาคุณไปไกลกว่าที่คิด ขอให้คนเกิดปีขาลราศีตุลใช้ปัญญา ใช้สติ และอย่าลืมเห็นคุณค่าของตัวเอง เพราะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คนที่เลือกตัวเองได้ถูกต้อง จะได้ทั้งความสำเร็จและความสบายใจ